สวัสดีครับ สบายดีทุกๆ ท่าน เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการครับ ตึกที่สูงที่สุดใน สปป.ลาว อาคารโรงแรมราชวงศ์แวนด้า วิสต้าโฮเทล ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีนายศรชัย ศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีแห่ง สปป.ลาว เป็นประธาน ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับ ก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยทางกองทัพ สปป.ลาว ร่วมกับนักลงทุนจากประเทศจีน ซึ่งโครงการแห่งนี้นะครับ ก็ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ แต่ก็ต้องหยุดชะงักลงนะ ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่าง รวมทั้งการระบาดของโควิด 19 นะครับ ซึ่งก็ได้กลับมาก่อสร้างอีกครั้งนะครับ ในปี 2021 แล้วก็แล้วเสร็จในปี 2024 ซึ่งโครงการแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นโฉมหน้าใหม่ของนครหลวงเวียงจันทน์เลยทีเดียวนะครับ ที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว การค้า การลงทุน การติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์กลางในการจัดการประชุมในระดับนานาชาติต่อไป ซึ่งอาคารแห่งนี้นะครับ มีความสูงทั้งหมด 138 เมตร และก็ถือว่าเป็นอาคารที่มีความสูงที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ และใน สปป.ลาว ถือเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว หรูหราในระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ มีการบริการทุกอย่างที่ครบครัน โดยโรงแรมแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 45,000 ตารางเมตร โดยมีห้องรับรองรับแขกทั้งหมด 272 ห้อง ซึ่งก็จะมีห้องพักในระดับหลายระดับนะครับ รวมทั้งมีศูนย์การประชุมที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง 2,000 ตารางเมตร ที่สามารถบรรจุแขกได้มากกว่า 1,000 คน รวมทั้งมีศูนย์อาหารที่ไว้คอยบริการแขกที่มาพักอย่างครบครัน โดยเฉพาะภัตตาคารที่อยู่ชั้นสูงสุด ที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของนครหลวงเวียงจันทน์ได้อย่างสวยงาม ครับ ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้อง สปป.ลาว ที่จะมีโรงแรมขนาดใหญ่ได้มาตรฐานไว้รองรับนักท่องเที่ยว และการเปิดโรงแรมดังกล่าว ถือเป็นการเฉลิมฉลองของปีท่องเที่ยวลาวในปี 2024 นี้ครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทาง baanfai channel ก็ได้นำข่าวดีมาบอกกับพี่น้องทุกๆ คน ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมเยือน สปป.ลาวนะครับ ไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ ก็อย่าลืมนะครับ มาชมอาคารที่สูงที่สุดใน สปป.ลาว โรงแรมราชวงศ์แวนด้าวิสต้า นครหลวงเวียงจันทน์ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านครับ ที่ติดตาม baanfai channel มาโดยตลอด ขอบคุณมากครับ